สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับผมจะมา อธิบายการใช้งาน abstract class abstract class นะครับก็ใช้งาน ในเรื่องของการป้องกันการสร้าง Object สำหรับคลาสที่ เราไม่ได้ใช้งานจริงๆนะครับแล้วก็เป็นการตอกย้ำหรือว่าเป็นการ ป้องกันการลืมใช้งาน ป้องกันการลืมการเขียนฟังก์ชันนะครับในคลาส ลูกนั่นเองนะครับ สมมติผมจะยกตัวอย่าง สมมติว่าผมมีคลาสด้วยกัน2คลาสนะครับในวันนี้สมมติว่าเรียน วันนี้เรียนภาษาเรียนคณิตแล้วก็ เรียน อังกฤษ เรามีด้วยกัน2คลาสนะครับวันนี้ เสร็จแล้วนะครับในวันนี้ ผมวางแผนว่า ผมจะ ในคลาส คณิตแล้วก็อังกฤษเนี่ยวางแผนว่าจะ เขียน แล้วก็อ่านนะครับนั่นคือเป็นฟังก์ชันหรือว่าเป็น method เป็นวิธีการ ที่ต้องการทำในคลาสต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็จะสร้างคลาสไอเดียขึ้นมา สร้างคลาสไอเดียขึ้นมาเพื่อวางแผนนะครับว่าในวันนี้เราต้องการเขียนแล้วก็อ่าน ผมก็เลย บอกว่า สร้างฟังก์ชันนะครับฟังก์ชัน write แบบนี้ ฟังก์ชัน write แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือวางแผนตั้งไว้แต่ว่า เราไม่ได้ ทำอะไรในคลาสนี้นะครับเป็นคลาสแค่วางแผนเฉยๆ วางแผนเฉยๆไว้ ว่าจะเขียนกับอ่านนะครับ ทีนี้วิธีการนำ abstract class เข้ามาใช้นะครับเพื่อกันลืมในกรณีที่เราต้องการใช้งานฟังก์ชัน write แล้วก็ read นะครับในคลาส ย่อยนะครับ อันนี้เราก็จำเป็นที่ต้องเขียนคลาสแม่ไว้ด้านหลังด้วยนะครับคลาสแม่ไว้ด้านหลังก็คือคลาส idea ทีนี้วิธีการนำ abstract มาใช้งานนะครับก็คือด้านบนนะครับด้านบนสุดเลยให้เขียนว่า from abc ย่อมาจาก abstract base class นะครับแล้วก็ให้เขียนว่า import แล้วก็ abc ตัวใหญ่ abc ตัวใหญ่แบบนี้นะครับแล้วก็ comma แล้วก็ abstract method นะครับ เสร็จแล้วด้านหลังคลาสแม่หรือว่าคลาสที่เป็น ไอเดียวางแผนเนี่ยนะครับให้วงเล็บด้านในเนี่ย abc ที่ย่อมาจาก abstract base class นะครับ แล้วก็ด้านบนฟังก์ชัน ด้านบนฟังก์ชันตรงนี้ ให้เขียนว่า add abstract assign abstract method นะครับ ด้านบนฟังก์ชันทั้งสองฟังก์ชันที่เราต้องการสร้างในแต่ละวิชานะครับ เสร็จแล้วนะครับในนี้นะครับในคลาสลูก เมื่อเราได้แบบนี้ปุ๊บนะครับในคลาสลูกเนี่ยเราก็จะทำการสร้างแล้วนะครับ สร้างฟังก์ชันที่ 1 ฟังก์ชัน write แล้วก็บอกว่า สมมติว่าให้มันโชว์ว่า I am writing math แบบนี้นะครับ I am writing math แล้วก็ ตรงนี้ภาษาอังกฤษก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็น I am writing English ทีนี้ทำไมเราต้องสร้างแบบนี้ทำไมเราต้องมี abstract function นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูสมมติว่าเราลองสร้าง object ขึ้นมานะครับ สมมติว่า object ชื่อว่า class ที่ 1 เนี่ยนะครับ ให้มันเป็น class math นะครับ แล้วก็ class ที่ 2 ให้มันเป็นคลาสอังกฤษ แบบนี้ แล้วเราก็บอกว่าในคลาสที่ 1 นะครับเราได้เขียนไหม สมมติว่าต้องการรู้ว่าคลาส1คลาสวิชาคณิตเนี่ยเราได้เขียนไหมนะครับคลาสที่ 2 คลาสที่ 2 คลาสภาษาอังกฤษเนี่ยเราได้เขียนหรือเปล่านะครับ ลองรันออกมาดู พอรันออกมาดูปุ๊บ มันจะขึ้น type error นะครับ บอกว่า abstract class เนี่ยนะครับมันไม่ได้เขียนครบนะครับ เพราะว่าถ้าเราวางแผนไว้แล้วเนี่ยว่าเราต้องการที่จะเขียนแล้วก็เราต้องการที่จะอ่าน เพราะฉะนั้นในคลาสลูกเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องทำทั้งเขียนทั้งอ่านนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จำเป็นที่จะต้องมาสร้างฟังก์ชันอ่านด้วย นั่นก็คือตรงนี้ ตัวนี้จะต้องสร้างฟังก์ชันอ่านด้วยนะครับ เพราะว่าเราได้วางแผนไว้แล้ว นี่ผมก็จะเปลี่ยนจาก writing เป็น reading นะครับไออังกฤษก็เหมือนกัน ก็เปลี่ยนจาก นี้นะครับเป็น reading เหมือนกันนะครับ แล้วก็รันใหม่ดูปุ๊บรันได้ปกตินะครับ นั่นก็คือ เป็นประโยชน์ของ abstract ก็คือบอกว่า ถ้าเราวางแผนไว้แล้วเนี่ย นะครับในกรณีที่ ถ้าเกิดว่าเรามีคลาสหลายๆคลาสนะครับยาวๆเยอะๆเนี่ยเราวางแผนปุ๊บ เราจะไม่ลืมว่าเราต้องทำฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับเราจะไม่ลืมว่าเราจะต้องทำฟังก์ชันนี้แล้วก็ฟังก์ชันนี้ เสร็จแล้วประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือ ป้องกันการสร้าง Object ในคลาส Idea นะครับ เพราะว่าคลาส Idea เนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาสร้าง Object แล้วก็ มาต้องการรู้ว่าวันนี้ได้เขียนได้อ่านหรือเปล่า สมมติว่าผมจะสร้าง คลาส4ขึ้นมาคลาส3ขึ้นมานะครับ ให้เท่ากับ idea นะครับ แล้วก็บอกว่าอยากรู้ว่าคลาส4คลาส3นะครับคลาส3อยากรู้ว่าคลาส3เนี่ย ได้เขียนไหม ประมาณนี้นะ คือ ที่จริงอ่ะไม่จำเป็นต้องสร้าง Object Idea นะครับ เพราะว่า Idea เป็นแค่แผนเฉยๆ เป็นแค่คลาสแม่คลาสแผนเฉยๆ เราไม่ได้ ต้องการเขียนหรือว่าอ่าน พอรันปุ๊บมันก็ขึ้น Error นะครับ มันขึ้น Error เพราะว่ามันป้องกันการสร้าง Object แต่ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ abstract method นะครับ แบบนี้สมมุติว่าผมลองเปลี่ยนตรงนี้เป็นคอมมาดู ไม่ใช้ตรงนี้นะครับ ไม่ใช้ดูนะครับ ว่าจะรันผ่านไหมนะ ก็รันผ่านได้นะครับ เพราะว่า สร้าง Object รันผ่านได้นะครับ เพราะมันไม่ได้ป้องกันตัวนี้ ทีนี้ลองมา ลบไอ้ฟังก์ชัน read ดูนะครับ สมมติว่าลืมอ่านในวิชาคณิต แล้วรันดูนะครับ ก็รันได้ปกติ นะครับ เนี่ยรันได้ปกติเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ฟังก์ชัน abstract นะ เพราะฉะนั้น abstract ก็คือเป็นการป้องกันที่ 1 คือป้องกันการสร้าง object ในคลาส ที่ไม่ได้มีฟังก์ชัน อันที่ 2 ก็คือเป็นการวางแผน ว่าเราจะทำอะไร ในฟังก์ชันลูกๆเนี่ยนะ ก็ป้องกันการลืมนะครับ เดี๋ยวลองรันใหม่ดูครับขึ้น error ตรงนี้เพราะว่าเราสร้าง object ไว้ก็ลบ object ตรงนี้ออกปุ๊บ รันปุ๊บก็ได้ปกตินะครับ นี่คือความพิเศษของ abstract class.